นี่ มันเป็นหาดอยู่ตรงกลางแบบนั้นน่ะ สวยเนาะ โอ้ น้ำใสมากด้วยนะทุกคน เนี่ย อ๋อ มีปลาด้วย มีปลาด้วย ปลาเล็ก เห็นไหม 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 ปลาหนีไปแล้วนี่ อืม ไปสิ ไม่ไกลจากเกาะหลีเป๊ะเลยนะ อู้เฮ้ย ทรายดูด ทรายดูดเดี๋ยวก่อน <laughs> เดินเล่นไปเลย โอ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะ แต่ถ้าตัวเปียกเราจะ วุ่นวายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ย ทรายดูด โอ้ยมันเป็นสันทราย อยู่เชียงใหม่เหรอ ไม่ใช่ มันเป็นเนินทรายอยู่ตรงนี้ เดินไปสิ ฮะ เนินทราย สันทราย โอ้ยร้อน ร้อน ร้อน โอ้ย โอ้ย ร้อนตีน โอ้ย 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 แต่ทรายตรงนี้มันเป็นทรายแบบ ไม่ได้ละเอียดมาก เป็นทรายหยาบ นั่นก็คือเขาพูดแบบ พูด พูด <laughs> ไม่ใช่ โอ้ เออ โอ้ ตรงนี้น้ำน่าจะลึก เนี่ย มีทุ่นอยู่ เนี่ย ตรงนี้น้ำน่าจะลึก เพราะว่ามันมีทุ่นอยู่แล้วก็มันเป็นเนินทรายขึ้นสูงเนี่ย ลงไปน่าจะอันตรายไม่ลงตรงเนี้ย เซาะหาดกันไป โอ้ยคลื่น แดดอย่าเพิ่งมา แดดอย่าเพิ่งมาร้อน อ่ามาละ นี่ ทะเลเกาะหลีเป๊ะอยู่ตรงโน้น เกาะอาดัง ว้าว โอ้ยดีเหมือนกันนะ มันสงบดีอ่ะ นี่ว่าเกาะหลีเป๊ะก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรขนาดนั้นนะ แต่แบบตรงเนี้ย สงบเข้าไปอีกอ่ะ สงบกว่าเยอะมาก สุดๆ